สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้รถมา1คันนะคะ TZR ค่ะ เอกสารมี เล่มเขียวนะคะ แล้วก็ชุดสำเนา สภาพตามที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดสภาพใหม่นะคะ อันนี้กดลงไหม ไม่ลงใช่ไหม จอดนานกดไม่ลงนะคะ โอ้ยแข็ง เดี๋ยวเราจะมารื้ออุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะเก็บ รายละเอียด ทำสีใหม่ แล้วก็เครื่องเช็คทีหลัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหน ตอนนี้เรา ถอดชิ้นส่วน ภายนอก ออกแล้วเราก็ จะเตรียมถอดอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ยกเครื่องลง เพื่อที่จะเอาโครง
ทำอะไร
ไปขัด มีผุมีพังก็ซ่อม
จะไปกิน
ตามสภาพนะคะ เราดูว่าจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่า เก่ามาก เหมือนไปงมได้ในน้ำเลย ก็จะถอดนะคะ ถอดทุกชิ้นทุกส่วน อันไหนที่มันยังใช้ได้เราก็เอามาล้างขัดค่ะ ไม้สวยไหม สวยนะ ขาไม่หักใช่ปะ ไม่หักหรอก ถังก็หนักพอสมควร
มีรางแล้ว
นี่ค่ะจากเสื้อยันไม่ลงนะคะ เราก็ถอด เสื้อออก เสร็จแล้วเราลองเอาน้ำมันเก่านะคะ น้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ น้ำมันเก่าเหลือทิ้งนะคะ เราเอาลองมาแช่ดูข้ามคืนนะคะ พอเช้ามา มันก็ หมุนแล้วนะคะ ยันลงแล้ว นี่คือหมุนแล้ว ลองน้ำมันแช่ดูนะคะ ข้ามคืน ใช้ได้ แล้วต่อไปเราก็จะ ขัดทำความสะอาด นี่นะคะ ก็จะเป็นโครงเราก็นำกระดาษทรายนะคะ กระดาษทรายมาขัดสนิมออก พอขัดสนิมออกแล้วเราก็ ไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ ลงรองพื้นนะคะ พอรองพื้นเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยสีบอล จะเป็นโครงสีนี้นะคะ เสร็จแล้วก็อะไรที่เราถอดเอาไว้เราก็เช็ดทำความสะอาดถูนะคะ ถูเสร็จแล้วเราก็ มาเริ่มประกอบนะคะ เริ่มประกอบเป็นคัน ล้อเราได้เอาไปขึ้นซี่ใหม่นะคะล้อ ขึ้นซี่ใหม่ เพราะว่าอยากให้มันสวยงามก็ต้องขึ้นใหม่ แล้วก็หม้อน้ำก็จะเป็นอันเดิมอะค่ะ แต่ว่าเรา พ่นสีเอาค่ะ แล้วก็กระป๋องเราก็จะไปขัดทำความสะอาด แล้วเราก็เอามาใส่อันไหนที่มันเล็กๆน้อยๆเราพอประกอบได้ก็ประกอบไป ใส่ไป แล้วอันนี้เราแค่มาค้ำยันไว้เฉยๆนะคะ เพื่อที่จะตั้งเดี๋ยวเราก็ถอดออก อันนี้เราก็ได้ทำความสะอาดนะคะ ถูเสร็จแล้วเราก็ไปพ่นรองพื้นแล้วก็ลงด้วยสีแดงนะคะ ทำมาเองเล่นๆเงียว ล้อนะคะ ล้อเราจะเป็น ล้อเดิมของเราที่เรามีนะคะ แต่เราจะใช้ดุมเดิมที่ติดมากับรถนะคะ ไปให้เขาขึ้นซี่มาใหม่ เพื่อความสวยงาม นี่ค่ะ เป็นดุมเดิมค่ะ ดุมเราก็มาพ่นสีเหมือนกันค่ะพ่น เสร็จแล้วไปให้เขาขึ้นซี่
อื้อหือ แข็ง แข็งแข็ง อย่าหาทำนะ ถ้าไม่ใช่ไม่มีประสบการณ์จะหนีบมือตรงนี้
อืม
นี่ปุ๊บ อันนี้มันจะขนานกับตรงนี้พอดี นี่ เวลาไปใส่จะไม่ได้ต้องไปตอกหลายรอบ ต้องเอาคอ ไม่ได้ล้างเลย
แต่ว่ามีก่อนมีไอ้นั่นนะเว้ยก่อนนะ มีไอ้แม็กไอ้แม็ก
กรอบ
ทำไว้ทำหน้าบ้านเร็วเลยก็เอาสนิทล่างไว้จะล่างเลยก็ไปไว้มึงฝาอุ่งในบ้านจักมันเดินไปไหนได้มันว่า มีสองอัน สองอันเลย จ้างเขามีคนทำให้ที่นะจะทำอยู่ที่อยู่ที่บ้านที่ทำหัวมัน อืม บ้านเลย
สีเบอร์อะไร สีอะไร
สีไหน
สีลงโครงลงอาม
สี S42 นิปปอน บีล็อก นิปปอนเพน เราจะไม่ใช้ 245 ใช้ไม่ได้นะ มันไม่ละเอียด
อยากละเอียดก็ต่ำหมดอีก พี่ไม่เอาโซ่ใส่หรอ
โซ่ใส่ทีหลัง
หมาพ่อมึงนี่จี ขึ้นมารู้จักบ้านกันก็รู้จักน้องเลย เห็นวิ่งงับหลุดอ่ะหมาใครเรา กูว่าไอ้กีดมัน
ถ้าเดิมโรงงานก็จะประกอบง่าย
ขาวนี่
แต่งก็จะยากหน่อย อธิบายไหม ไม่อธิบายใช่ไหม ตัวนี้จะเป็น สวิงอาร์มเดิม ถ้าเป็นยุค 90 ก็จะเป็นแบบโน้น มันจะย่นสวิงอาร์มเข้าไป ให้ล้อเข้าไปข้างในลึกๆ
มันคือมา
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราที่ดึงเบรกแป๊บนึง สลิป
หัวเสียหมด ใช่ที่ตอกไหมล่ะช่างเอ้ย
วิธีรัด
รับ
ใช่ สายดึงดำ จัดมา มักจะเก่าไปหน่อย
ธรรมดาแหละเหมือน คน
ใส่ไปก่อน ไปหาน็อตเปลี่ยน
ยุคประหยัด ใช้ของเดิมที่ติดมาจากรถ อยากให้ใหม่ก็เอาไปชุบใหม่
เดิมก็สวยได้ เบรกอยู่ไหมดูกัน โอ้ คอแทบหัก
มาแล้วทำไมฟันหน้ามันหาย เบรกนี้นี่เอง
โอเค ได้เช็ดยกขึ้นให้ก็ได้ ยก อ๋อไม่ต้องสูงขนาดนั้นลงนิดนึงอ๋อ
เฮ้ย เกตอย่าใช้น้ำหนักลงไปข้างหลัง มันหลุดแค่
ระวังหลุดแผ่นถ้าหลุดแผ่นก็จบ
เกตจะโยก มาตะแคงทำไมนะ
อย่าห้ามตะแคง
จับเฉยๆ
มัน หลุดของเกต
แม่
นะ อยู่
มันจะไหล
เอาก่อนแป๊บนึง เอาลงนิดนึง เอาลง ลง พอก่อนพอ เอาแบบนี้ พอพอพอ
ตรงไหม
พอ
ได้ยัง
พอ
เฮ้ยของเจ๊จะร่วง
เกณฑ์มานี่เสียบเร็วลองเสียบ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ต้องกด ออกก่อนเลยเกตออกก่อน ดูล่างนั่นแหละ
ช่างทำเออ อยู่ข้างใน ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ล่างนี่ตรงไหม
มันยังไม่เข้าเลย
นะ
มันยังไม่เข้าเลย
ทุกอย่างตรงรุ่น ท้ายเป็ด
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ใส่อุปกรณ์นะคะ ครบทุกอย่างแล้วก็ ทำสี ชุดสีที่เราเอาไปขัดนะคะ ได้ทำสีก็ใช้เวลานานพอสมควรเพราะช่วงนี้พายุมันเข้านะคะ ค่ะ ก็ ชุดสีนะคะ ก็จะมีรอยซ่อม อยู่หลายจุดนะคะ เพราะว่าของเดิมตามภาพรูปย้อนรูปไปดูตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มี นะคะ เขาจะหักไปแล้ว เราก็ ซ่อมเอานะคะทำ อันนี้จะเป็น
ชิ้นส่วนเก่า
ชิ้นส่วนของเดิมนะคะ ที่เราได้มาเราก็มาตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็มา ต่อด้วยเรซินนะคะ ก็จะมีหลายจุดนะคะ ชุดสีที่ พวกหูยึดพวกอะไรมันที่ มันแตกมันหักแล้วก็หล่อขึ้นมาด้วย เรซินนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นชุดสีแท้นะคะ ลายข้างในมันจะเป็นลายสีงานะคะ
แผลซ่อมอยู่
ถ้า แนะนำนะคะ ถ้าของเทียมอย่าไปซ่อมนะคะ เพราะว่ายังไงก็แตกหักแล้วก็ ไม่น่าจะอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของแท้
เนื้อจะเป็นงาช้าง
ของแท้นี่คือซ่อมไปเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมัน ถ้าอะไรชิ้นส่วนมันยังมีอยู่ก็ ถือว่าคุ้มนะคะ ซ่อม อยู่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ประกอบใส่ ครบนะคะ แทบจะครบตามที่มันติดรถมาเราก็เอาไปขัด ล้างทำความสะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาประกอบ ใส่มอเตอร์ก็จะเป็นสายสีน้ำเงินนะคะ ตัวแรง ตัวฮิต แล้วก็จะเป็นพวกกล่องชุดสายไฟ ก็ประกอบเรียบร้อย ส่วนคาบูนะคะ คาบูเราเอาไปล้างค่ะ คาบูใช้ได้นะคะ คาบูใช้ได้ แล้วก็ ไปล้างแล้วก็เป่าลม เสร็จแล้วก็เครื่องก็ตามที่เราแจ้งไปรอบแรกนะคะ ก็จะเป็นแช่น้ำมันเอาไว้คืนหนึ่งค่ะ ฟุกค่ะ ฟุกที่กดลง พอกดลงแล้วเราเอาคาบูเอา พวกระบบไฟมาตัดต่ออะไรเรียบร้อยแล้ว ลองสตาร์ทดูมันติดค่ะ ติดสตาร์ทติดแล้วก็เครื่องฟุกตรงที่เครื่องก็เงียบด้วยค่ะ ไม่ดังไม่หลวม ไม่น่าเชื่อนะคะ กดไม่ลง พอมาแช่น้ำมันปุ๊บ ถือว่าไม่ได้เสียอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องเลย ถือว่าคุ้มอยู่ค่ะ ก็ตามนี้นะคะ ชุดทรงชุดสีอะไรนี่ก็สติ๊กเกอร์ก็จะเป็นติดเองค่ะ ติดเองอาจจะไม่สวยก็ทำตามตัวเองที่แบบ ตามงบประมาณนะคะ ถ้าไปจ้างเขาทำก็คงหมดไปอีกเยอะ ก็ตามนี้นะคะ ก็ประกอบอะค่ะ ประกอบเป็นคัน แค่นี้ก็ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ ทำหมด ไปไม่กี่บาทหรอกค่ะ เพราะว่าส่วนมาก มันไม่ได้ พังอะไรนะคะ เราก็เอาออกมาขัด เอามาล้างทำสีเสร็จเรียบร้อยเราก็ ประกอบที่จะหมดก็คือจะซื้อพวกสีมาพ่นนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ล้อนะคะ ล้อเราก็ไปขึ้นซี่มาใหม่นะคะ ขึ้นซี่ใหม่ แล้วก็จะเป็นยางใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วส่วนอกนะคะ อกอันเดิมมาคือมันแตกมันหักเราเอาของเอ็นใช่ปะ ไม่ใช่อกกางเกงใน
ชี้ด้วยเนี่ย
<laughs> ตรงนี้ค่ะชิ้นสีดำ เขาเรียกกางเกงใน
ของไม่มีมา
<laughs>
ก็เลยเอาของเอ็นตาเหลี่ยมมาใส่ ก็ลงตัวของแท้
มันลงตัวพอดี และถือว่าสวย มีอะไรใส่อันนั้น
รับลมได้ดี
รับลมก็ต้องถอดอันนี้ <laughs> รับลม
หลังใหม่เก่า
อันนี้ก็ยังเก่าอยู่นะคะ ตามงบค่ะ แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ แค่ชุดสีใหม่ แล้วเครื่องเงียบขับได้ปกติก็ถือว่าโอเค เอามาใส่ค่ะถังน้ำมัน สภาพเต็มคันจะเป็นยังไง
ปลั๊กยังใช้ได้นะ เช็คไฟ
ครับ
เช็คน้ำมัน ยังโอเคทุกจุด โอเค สายน้ำมันไม่ต้องใส่ยาวนะเดี๋ยวมันพับ น้ำมันไม่ค่อยวิ่ง
แอร์รถ
เข้ามา โอเค แท้ก็จะประกอบง่าย ก๊อกน้ำมันใหม่ ก๊
ราคาเท่าไหร่คะ
อกเก่าหยด
ก๊อกเก่าใช้ไม่ได้นะคะ
เปิดแล้วมันหยด
ปิดน้ำมันไม่อยู่
น้ำมันไม่อยู่มันนานลูกยางมัน ใช้ไม่ได้
ซื้อใหม่ 200 บาทค่ะ
สวยตัดน้ำมันอยู่ แต่ไม่รู้จะใช้ได้นานไหม เพราะว่ามันเป็น
ของเทียม
ของใหม่ ใหม่เทียม แล้วก็โอเค สวยเงางาม
งบของสีนะคะ สีที่เราซื้อมาทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสีทั้งโครง นะคะ โครงนี้จะ รอบแรกไปซื้อมาจะราคาอยู่ที่ สีที่เรามาลงนะคะ จะหมดอยู่ที่300กว่าบาทค่ะ เฉพาะพวกโครงพวกอะไรที่เรามาเก็บรายละเอียดไอ้พวกกระจิกกระจ้อยพวกนี้นะคะ มันเป็นพวก รายละเอียด
สีก็จะไพแลก
ส่วนสีอันนี้ ประมาณเท่าไหร่ มันใช้ เวลามากตรงที่ว่าต้องขัดนะคะ เอาสติกเกอร์เดิมออกแล้วก็ขัดแล้วก็ เอาเรซิน ทำบล็อกขึ้นมาเป็นหูยึดหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันแตกออกเป็นชิ้นแล้วมันไม่มีชิ้นส่วนประกอบ เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์นะคะ พร้อมขี่ได้เลย คือเราก็เช็ค เบรกเช็คอะไรดูน้ำมันเบรก อะไรเรียบร้อยแล้วก็ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะ บางชิ้นบางอันไม่ได้ถ่ายก็เยอะเพราะว่า
เท้าหน้ายังไม่มี กับเท้าหลังมี
มีแต่ยังไม่ได้ใส่ค่ะ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้เอามาใส่ ถือว่ายังไม่ครบ 100% แต่ว่าตามนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ประมาณนี้ ก็ชุดสีนะคะ เราก็เขียนเอาไว้อยู่ค่ะ แต่เรายังไม่ได้รวมว่าราคาทั้งหมดมันเท่าไหร่นะคะ ชุดสีเราก็เลย ยังบอกไม่ได้ค่ะ ว่าหมดปลาไปเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีรองพื้นนะคะ พอลงรองพื้นเสร็จแล้วเราก็ถึงลงสีแท้ สีแท้แล้วยังเคลือบอีกนะคะ 3 รอบเลย 3 ขั้นตอน ก็ประมาณนี้นะคะ ชุดสีตอนแรกก็จะเอาเป็นรุ่นที่เขากำลังฮิต ฮอตนะคะ แต่ มันหายากมากเลยค่ะ หายาก ถ้ายังอยากได้ดีๆก็ต้องสั่งเขา ก็จะใช้เวลาหลายวัน ก็เลยเอา สีนี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเหลืออีก2คัน3คันที่ได้มาแต่ยังไม่ทันได้ถ่ายทำยังไม่ทันได้แกะได้อะไรก็ ค่อยเอาเป็นลายใหม่ เอาเป็นลายใหม่ ก็ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาชมเสียงฟังเสียงกันนะคะว่า เสียงเขาจะเพราะไม่เพราะยังไง ป้ายทะเบียนเรายังไม่ได้ใส่นะคะ ยังถอดไว้อยู่ ก็ตามนี้นะคะ ถ้าไปจ้างเขาทำชุดสีนะคะแค่ไม่ต้องซ่อมไม่อะไรก็ ถือว่าหมดเยอะนะคะแล้วเพราะว่า ตอนแรกเลยที่เราจำกันได้ตรงนี้นะคะถัง ช่วงตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือผุไปหมดแล้วค่ะเราก็ โปะเอา เหม็นน้ำมัน
ถังบุก
เขาเรียกอะไรนะที่เอาใช้
โป๊
มหาอุดเหรอหรืออะไรเขาเรียกอะไรที่โป๊ะ
โป๊ สีโป๊
หรือว่าสีโป๊ะรถธรรมดารถยนต์
สีโป๊รถยนต์ มันเหมือนกัน
มันคล้าย
โป๊รถยนต์
ไม่แต่อันนั้นมันเป็นมหาอุดมันแค่มีนิดหน่อยไงแต่อันนี้มันคือมันเยอะ
กระป๋องน้อย120
แบบกระป๋องก็เอามาโป๊ะเอาค่ะ
ก็ของรถยนต์นี่แหละตัวเดียวกัน
พอโป๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตรงนี้จะไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าสติกเกอร์ตัวนี้มันจะเป็นของรุ่นปีอะไรนะ
นี่มันปีใหม่94
แต่ความจริงสีที่เราทำมาตัวนี้เราต้องการได้ปี92ใช่ปะ
92
92ที่เราจะใส่
ตัวแรกลายข้าวหลามตัด
ตัวนี้ แต่ทีนี้อันนี้ได้มามันจะเป็นอันนี้มันก็คลาดเคลื่อนไปหน่อยก็จะไม่ค่อยสวยนะคะก็เอาสติกเกอร์คำเขียนอะไรก็ได้มา ติดแต่แค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ ทำเองได้ก็ภูมิใจแล้ว บางอย่างก็ไปหาช่างนะคะอันไหนที่เราทำไม่ได้เพราะ เราไม่ได้ใช้ช่าง <laughs> เป็นช่างแอร์ไม่ใช่ช่างรถนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไฟเฟยอะไรก็ติดหมดทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเสียงฟังเสียงชมภาพ พร้อมเสียงไปด้วย ว่าเสียงเครื่องจะเป็นไงเสียงท่อเป็นไงเพราะไหม ท่อนี้คือเผาเหรอ
เผา
เผานะคะเอาไปเผาท่อ
วิธีลัดไม่ต้องผ่า
ไม่ได้ผ่าท่อคือท่อมันตันนะคะพอท่อมันตันเสร็จแล้วก็เราใช้การเผา เอาอะไรที่มันตัน
เขม่าเก่า
เขาเมาเก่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 าเก็บเก่าที่มันอยู่ในท่อนะคะ
แล้วก็เผาเศษกองไม้กองอะไรอ่ะ เราไม่ต้องไปผ่า
เผาแล้วแกก็เคาะเคาะเคาะแล้วมันก็ออกค่ะมันก็โล่งอะค่ะโล่ง
ถ้าผ่ามันจะหมดหลายบาท
ถ้าผ่าก็หมดหลายบาทก็มีหลายวิธีค่ะที่เราอาศัยทำตามประสบการณ์ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะคะ ค่ะ คันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกด ติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ